รู้หรือไม่ เทรดเดอร์กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Overtrade มักจบลงด้วยการขาดทุน ถ้าคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น มาฟังให้จบ เพราะผมจะบอกวิธีหลีกเลี่ยง และเอาชนะกับดักนี้ให้ได้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI Trade Talk พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเรียนรู้ และเข้าใจจิตวิทยาการลงทุน เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเทรดของคุณให้ดียิ่งขึ้น วันนี้ผมอยากเริ่มด้วยเรื่องราวของตัวเอง เมื่อหลายปีก่อน ผมเองเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในตลาดเก็งกำไร ผมมีแผนการเทรดที่ดี แต่เพราะความโลภและความรู้สึกว่าต้องรีบคว้าโอกาสนั้น ผมเริ่ม overtrade จากแผนเดิมที่ตั้งไว้ กลายเป็นการเปิดออเดอร์ เพิ่มแบบไม่หยุด จนผลลัพธ์สุดท้าย ไม่ใช่กำไรที่มากขึ้น แต่กลับเป็นการขาดทุนที่ไม่จำเป็น และผมไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหานี้ครับ จากสถิติของ Daily เอฟ เอ็กซ์ พบว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทรดเดอร์ที่ Overtrade มักจบลงด้วยการขาดทุน เพราะพวกเขาเทรดด้วยอารมณ์ แทนที่จะยึดตามแผนการที่วางไว้ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันว่า Overtrade คืออะไร สาเหตุเกิดจากอะไร และเราจะจัดการมันอย่างไร เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ครับ Overtrade คือการเทรดบ่อยครั้งเกินไป หรือเปิดออเดอร์มากเกินความจำเป็น ซึ่งไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ตามแผน แต่มาจากอารมณ์ เช่น ความโลภ หรือความกลัวว่าจะพลาดโอกาส เทรดเดอร์มืออาชีพหลายคน ก็เคยตกหลุมพรางนี้ เช่นพอลทูดาวโจนส์นักเทรดระดับตำนาน เคยกล่าวไว้ว่า ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของผม คือการเทรดตามอารมณ์มากเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง คือเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด และสร้างวินัยที่เข้มแข็งขึ้นมา มีหลายสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ overtrade ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น สาม ข้อหลักครับ หนึ่ง ความโลภ เรามักคิดว่า ยิ่งเทรดเยอะ ยิ่งได้กำไรเยอะ แต่ในความจริง มันเพิ่มโอกาสในการขาดทุนมากขึ้น สอง ความกลัว หรือที่เราเรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ซึ่งทำให้เราตัดสินใจเข้าเทรดในจังหวะที่ไม่เหมาะสม สาม การขาดวินัยในแผนการเทรด แม้เราจะมีแผนที่ดี แต่ถ้าเราไม่สามารถยึดมั่นในแผนนั้นได้ ผลลัพธ์ที่ควรจะได้ ก็จะเปลี่ยนไป ผลกระทบของ Overtrade ไม่ได้หยุดแค่การขาดทุน แต่ยังส่งผลต่อจิตใจ และการตัดสินใจในอนาคต เช่น หนึ่ง ความเครียด และความกดดันสะสม เพราะเราต้องติดตามตลาด และจัดการออเดอร์ที่มากเกินไป สอง การสูญเสียทุนโดยไม่จำเป็น เมื่อเทรดมากเกินไป โดยไม่มีแผนที่ชัดเจน สาม ทำลายวินัยในการเทรด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ของการอยู่รอดในตลาดระยะยาว ทีนี้ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณกำลัง overtrade อยู่หรือเปล่า นี่คือสัญญาณสำคัญที่ต้องระวัง หนึ่ง คุณเริ่มเปิดออเดอร์บ่อยขึ้น โดยไม่มีแผนการเทรดที่ชัดเจน สอง คุณรู้สึกกดดัน หรือเครียดทุกครั้งที่ดูกราฟ สาม คุณพยายามเทรดเพื่อเอาคืน หลังจากขาดทุน สี่ หรือแม้กระทั่ง คุณเทรดต่อเนื่อง จนลืมพักผ่อน และนอนหลับไม่เพียงพอ แล้วเราจะจัดการกับ overtrade ได้อย่างไร ผมมี สิบ เทคนิคที่ใช้ได้จริง มาแนะนำครับ หนึ่ง ตั้ง Daily Loss Limit กำหนดว่าถ้าขาดทุนเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในวันนั้น ให้หยุดเทรดทันที เพราะการฝืนเทรดต่อ มักนำไปสู่การขาดทุนที่มากขึ้น ตัวอย่าง ถ้าคุณมีพอร์ต หนึ่งแสน บาท ถ้าขาดทุน สามพัน บาทในวันนั้น คุณต้องหยุดเทรดทันที และวิเคราะห์ว่า ผิดพลาดตรงไหน สอง ใช้ Trading Bot หรือ Algo Trading เครื่องมือเหล่านี้ ช่วยลดอารมณ์ในการตัดสินใจ เพราะบอทจะเทรดตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ อย่างเคร่งครัด ข้อดี เทรดตามแผนที่วางไว้ล่วงหน้า และลดความเสี่ยงจากการใช้อารมณ์ สาม ทำ Trading Journal อย่างมืออาชีพ การบันทึกการเทรดช่วยให้คุณวิเคราะห์ผลลัพธ์ย้อนหลัง และปรับปรุงกลยุทธ์ให้ดีขึ้น โดยการใช้แอปพลิเคชันช่วย เช่น TradingView สำหรับการบันทึกและวิเคราะห์กราฟ ซึ่งผมเองก็ใช้เหมือนกัน สี่ ฝึกสมาธิและการมีสติ การนั่งสมาธิ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที ช่วยให้คุณมีสติ และลดการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ ห้า จำกัดจำนวนการเทรดต่อวัน กำหนดว่าคุณจะเทรดแค่ สอง ถึง สาม ออเดอร์ต่อวันเท่านั้น เพื่อบังคับให้เลือกจังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าเทรด หก ตั้งเป้าหมายกำไรต่อวัน เมื่อถึงเป้าหมายกำไรที่ตั้งไว้ เช่น ห้าพัน บาทต่อวัน ให้หยุดเทรดทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียกำไรคืนให้ตลาด เจ็ด ใช้การแจ้งเตือนหรือ Alert ตั้งค่าการแจ้งเตือนบนแพลตฟอร์มเทรด เพื่อเตือนให้คุณเข้าเทรดเฉพาะเมื่อเงื่อนไขครบถ้วน ตามแผนที่วาง แปด ฝึกเทรดในบัญชี demo กลับไปเทรดในบัญชี demo เป็นระยะเพื่อทดสอบกลยุทธ์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินจริง เก้า ใช้ Risk ต่อ Reward Ratio ที่เหมาะสม ตั้งอัตรา Risk ต่อ Reward อย่างน้อย หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม เพื่อให้การเทรดแต่ละครั้ง คุ้มค่ากับความเสี่ยง สิบ สังเกตอารมณ์ตัวเองขณะเทรด หากคุณเริ่มรู้สึกเครียด หรือกดดันในการเทรด ให้หยุดและพักก่อน เพราะอารมณ์เหล่านี้มักนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด การจัดการ Overtrading ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ถ้าคุณนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดการขาดทุนที่ไม่จำเป็นได้ อย่าลืมครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เทรดบ่อยที่สุด แต่เป็นคนที่เทรดด้วยสติ และวินัยที่แน่วแน่ ขอบคุณที่รับฟัง AI Trade Talk อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเทรดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ